ภาพถ่ายเรื่องมือตรงนี้ที่คนไข้มารักษา หมอมวลไม่สามารถจะเอาหน้าตาคนไข้ ออกมาเป็นสื่อได้ก็ขอโทษคนที่ดูคลิปนี้นะครับ แต่ว่าหมอมวลทำที่ว่าหมอ ฝรั่งไม่สามารถจะทำรักษาน้องคนนี้ได้ครับ ตอนนี้สลายพังผืดจุดใดจุดหนึ่งที่นิ้วเขามีปัญหาครับกำไม่เข้าครับแล้วก็มีการปวดขึ้นมาหลังจากทำไปแล้วสามวันผ่านไปอยากให้น้องว่ากำขึ้นดีขึ้นไหมครับผม
การ
ให้ให้คำตอบเลยเลยครับพี่
ครับอาการดีขึ้นมากครับผม
ครับครับครับโอเคเนาะ
ก็จะกำได้
ครับกำได้กำได้ดีขึ้นครับ
กำได้เบา แล้วความเจ็บปวดก็ลดลง
ครับ
เหมือนกับหายเกือบหายเป็นปกติ
ครับผมโอเคเนาะ
แต่ว่าจะมีกระดูกเคลื่อนหน่อย
ใช่มีนิดๆหน่อยๆที่มันอักเสบนะพี่ตอนนี้เนาะ
ครับ
ครับตอนนี้คือมันผิวที่เราทำไปแกะไล่ไปทั้งระบบพังผืดอยู่มือนี่ จากมือมาดำๆเนี่ยครับผมนี่เขาไล่ออกให้หมดเลยเพราะว่าชีพจรวัดไม่ขึ้นเลยครับวัดความดันและชีพจรไม่ขึ้นไม่เครื่อง error เลยตอนนี้วัดได้ดีมากระดับหนึ่งเลยเนาะเป็นคนที่ไหนหมอมวลขอโทษสื่อด้วยนะครับไม่สามารถจะเอาหน้าตาออกมามันเป็นการไม่ดีนะครับเพราะว่าคนไข้คนนี้อยู่ระหว่างรักษาในวงการแพทย์อยู่นะครับผมครับคลิปนี้ขอฝากด้วยครับสอบถ้าสนใจสอบถามมาได้นะครับตามเบอร์โทรศัพท์หรืออะไรที่หมอมวลขึ้นไว้ อยู่ด้านหน้าหรือด้านล่างนะครับผมสวัสดีครับ